รีวิวที่เปิดขวด ว่าด้วยเรื่องอากาศมันร้อน รีวิวของเย็นๆกันนะ เริ่ม สุดยอด มันเปิดได้ดีมากๆเลยอะ ฝายังอยู่ในสภาพเดิม ขออนุญาตใช้มือคนนะคะ เพราะว่าทานเองค่ะ ราคาแค่หลักสิบ อยากได้มันมีหลายสีไปดูในตะกร้าเลย